สวัสดีครับครูเคียง Peace Finder วันนี้จะมาพาฝึก Sun Salutation แบบ A และแบบ B คราวนี้จะเป็นรูปแบบเหมือนที่ผมใช้ฝึกแรกๆในตอนที่เริ่มฝึกโยคะใหม่ๆ คราวนี้เดินมาที่หัว mat ยืนเนาะเท้าห่างเท่ากับความกว้างของสะโพก ยืนตัวตรงๆ เราเก็บก้นนิดนึง มาเตรียมพร้อมครับหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ อีกสักรอบนึงเข้าลึกๆ ออกยาวๆ พร้อมแล้วหายใจเข้าครับวาดสองแขนขึ้น สายตามองตามนิ้วมือ หายใจออกพับตัวจากข้อสะโพก มือจับหลังขาไว้ก่อนก็ได้รอบแรกถ้าใครยังตึงๆอยู่ หายใจเข้าครับ flat back หายใจออกวางมือ ถอยขวาถอยซ้าย รอบแรกระวังเข่า อก และคาง หายใจเข้าครับ upward facing dog หายใจออกออกแรงผลักแล้วส่งสะโพกขึ้นสูงเป็น downward facing dog รอบแรก เราเดินเท้าก่อนครับ ถ้ามันยังตึงๆอยู่ สัก 4-5 รอบเสร็จแล้วลองสลับมาเป็นทีละสองข้างบ้าง ยืดก่อน ถ้ารู้สึกว่ายืดดีแล้วค่อยๆกดส้นเท้าลงไป เก็บหลังดีๆเนาะให้หลังเรายังคงอยู่ในสภาพที่ตรงอยู่ ถ้าสมมุติขามันติดมาได้แค่นี้ก็แค่นี้ก็ได้ เนาะใครไปได้อีกก็ค่อยๆกดลงไป เราจะอยู่ตรงนี้5ลม3 2 1ครับเขย่งเท้าย่อเข่าสายตามองตรงด้านหน้าก้าวขวาระวังมือก้าวซ้ายตามหายใจเข้า flat back หายใจออกพับตัวลงครับอุตตนาสนะ หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกครับไปต่ออุตตนาสนะพับตัว หายใจเข้า flat back หายใจออกวางมือ ถอยขวาถอยซ้าย ยุบศอกลงครับจตุรังก้าดันดาสนะ หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น หายใจออก downward facing dog 5ลมมือแน่นๆเท้าแน่นๆเสร็จแล้วกด 4 3 2 1ครับเขย่งเท้าย่อเข่า ก้าวขวาซ้ายหายใจเข้า flat back หายใจออกพับตัวอุตตนาสนะ หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกไปต่อ หายใจเข้า flat back หายใจออกวางมือถอยขวาถอยซ้าย โลตัวด้านหน้ายุบศอกจตุรังกาดันดาสนะหายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog 5 4 3 2 1ครับเขย่งเท้าย่อเข่าก้าว หายใจเข้า flat back หายใจออกพับตัว หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกไปต่อ อุตตนาสนะ หายใจเข้า flat back หายใจออกวางมือ ถอยขวาถอยซ้าย จตุรังกา หายใจเข้า upward facing dog downward facing dog 4 3 2 1ครับเขย่งเท้าย่อเข่าก้าวขวาก้าวซ้ายหายใจเข้า flat back หายใจออกพับตัวอุตตนาสนะ หายใจเข้า หายใจออกไปครับรอบสุดท้าย วางมือ พับตัว หายใจเข้า flat back หายใจออกวางมือ ถอยขวาถอยซ้ายโล้ตัวไปทางด้านหน้ายุบศอกลงจตุรังคะดันดาสนะหายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog 4 3 2 1 เขย่งเท้าย่อเข่า 9 หายใจเข้า flat back หายใจออกพับตัวลงอุตนาสนะ หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น อุตวาสตาสนะ หายใจออกลดมือลง อันนี้ A 5 รอบ เดี๋ยวเราจะไปต่อ B อีก 3 รอบ ไปต่อนะ หายใจเข้า หย่อนสะโพกงอเข่าวาดสองแขนขึ้น Chair pose หายใจออกพับตัวลงอุตนาสนะ หายใจเข้า flat back หายใจออกวางมือ ถอยขวาถอยซ้าย ยุบศอกจตุรังคะดันดาสนะ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog เปิดเท้าซ้ายออก 45 ก้าวขวาระวังมือ วาดสองแขนขึ้น Warrior One หายใจออกวางมือ ถอยขวาคู่ซ้ายยุบศอก หายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog สลับทำอีกข้างครับ เปิดขวาออก 45 ก้าวซ้ายระวังมือ วาดสองแขนขึ้นครับ หายใจเข้า warrior one หายใจออกวางมือ ถอยซ้ายคู่ขวายุบศอก หายใจเข้า upward facing dog หายใจออกครับ เจอกันที่ downward facing dog อยู่ตรงนี้ 5 ลม 3 2 1 เขย่งเท้าย่อเข่า ก้าวขวา ก้าวซ้าย หายใจเข้า flat back หายใจออกอุตนาสนะ หายใจเข้าหย่อนสะโพกวาดสองแขนขึ้น อุกทาสนะหรือ chair pose หายใจออกครับไปต่อเลย พับตัวอุตนาสนะ หายใจเข้า flat back หายใจออกวางมือ ถอยขวาถอยซ้ายยุบศอก หายใจเข้า หายใจออก downward facing dog เปิดซ้ายออก 45 ครับ ก้าวขวา วาดสองแขนขึ้น Warrior One วางมือ หายใจออกถอยขวา ยุบศอก ชัตุรังคะดันดาสนะ หายใจเข้า Upward Facing Dog หายใจออก Downward Facing Dog เปิดเท้าขวาก้าวซ้าย วาดสองแขนขึ้นครับ หายใจเข้า Warrior One หายใจออกวางมือ ถอยซ้ายคู่ขวายุบศอก ชัตุรังคะดันดาสนะ หายใจเข้า Upward Facing Dog หายใจออก Downward Facing Dog อยู่ตรงนี้5ลม 4 3 2 1 เขย่งเท้าย่อเข่า สายตามองตรง ก้าวขวา ก้าวซ้าย หายใจเข้า flat back หายใจออกพับตัวอุตนาสนะ หายใจเข้างอเข่าหย่อนสะโพกวาดสองแขนขึ้น Chair pose หายใจออกไปต่อรอบสุดท้ายวางมือพับตัว อุตนาสนะ หายใจเข้า flat back หายใจออกวางมือ ถอยขวาถอยซ้าย โหลตัวไปทางด้านหน้ายุบศอกลง ชัตุรังคะดันดาสนะ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog เปิดเท้าซ้ายก้าวเท้าขวา วาดสองแขนขึ้น วีระพัฒธาสนะวันหรือ warrior one หายใจออกวางมือ ถอยขวายุบศอก หายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog เปิดเท้าขวาก้าวเท้าซ้าย วาดสองแขนหายใจเข้า warrior one หายใจออกวางมือ ถอยซ้ายคู่ขวายุบศอกลงจัตุรังคะดันดาสนะ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog 5ลม มือแน่นๆ เท้าแน่นๆ นะครับ ออกแรงผลัก ไหล่ห่างหู กระจายน้ำหนักทั่วนิ้วเท้านิ้วมือ 3 2 1 เขย่งเท้า ย่อเข่า ก้าวขวา ก้าวซ้ายตามหายใจเข้า flat back หายใจออกพับตัว standing forward fold หายใจเข้าหย่อนสะโพกงอเข่าวาดสองแขนขึ้น Chair pose หายใจออกยืดตัวตรงกลับมาที่ท่าทาดาสนะ โอเคแล้วเมื่อกี้ก็คือไหว้พระอาทิตย์แบบ B อีก3รอบเนาะทั้งหมดวันนี้เราทำ A5 B3 อันนี้ก็จะเป็นเซตที่ผมใช้ฝึกประจำในช่วงฝึกโยคะใหม่ๆสำหรับใครที่ลองฝึกดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะเหนื่อยเกินไปแรกๆอาจจะลองลดรอบดูก่อนอาจจะเป็นแบบถ้าเริ่มใหม่ๆเลย A2 B1 แล้วขยับขึ้นมา A4 B2 แล้วก็ขยับเพิ่มไปตามเรื่อยๆสำหรับผมอะผมฝึกอย่างนี้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วมันรู้สึกว่าร่างกายมันดีมากก็ผมเชื่อว่าทุกคนอะถ้าฝึกเป็นประจำนะเดือนหนึ่งอะมันเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองที่ชัดเจนแน่นอนก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กด Follow กันได้ตามทุกช่องทางแล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะลองเอาโฟลว์อื่นๆที่ฝึกอยู่มาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ